รักใหญ่ใจกว้าง ร่วมสร้างสถานอบรมธรรม สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีอาวุโสท่านหนึ่ง ท่านกับภรรยา รักกันมาก เวลาไปไหนมาไหนก็บอกกันตลอด ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางถึงขั้นแตกหักกัน แม้ศรีภรรยาจะจุกจิกบ้าง แต่ท่านมองว่าเป็นธรรมดาผู้หญิง ทั้งสองทำงานในกรุงเทพ อยู่คนละบริษัทกัน เช้าก็ออกไปทำงาน เย็นก็กลับมาบ้าน วันหยุดก็ไปช่วยงานธรรมะ เป็นพิธีกรบ้าง ชวนเล่นกิจกรรมบ้าง ผ่อนคลายให้ญาติธรรมได้ปลดปล่อยเรื่องราววุ่นวายจากการใช้ชีวิตแต่ละวัน มีอยู่วันหนึ่ง อาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมเมตตาให้บุคลากร ญาติธรรมทุกคนมีโอกาสได้ร่วมบุญสร้างสถานธรรม ใช้งบประมาณสิบกว่าล้าน ซึ่งที่เดิมปัจจุบันนี้เก่าและแคบเกิน ไม่พอจุคนบุญ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนแล้ว ท่านเลยเมตตาให้ทุกคนร่วมกันตั้งกองทุนสร้างสถานธรรม อาวุโสชายท่านนี้ก็คิดแล้วคิดอีกตั้งหลายวัน เลยปรึกษาภรรยาว่าน้องรัก เราจะตั้งกองทุนเท่าไรดี โอกาสอย่างนี้มีไม่บ่อยนัก หลังสร้างเสร็จก็จะเป็นที่ให้ผู้คนนับพันนับหมื่นมาฟังธรรม บุญกุศลมากมาย มีงานบุญเกือบทุกอาทิตย์ คนที่มาฟังธรรมแล้วเข้าใจชีวิต เข้าใจสัจธรรมการเกิดตาย เข้าใจสุขทุกข์ในโลก รู้จักใช้ชีวิตที่ถูกต้อง ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข คนเคยผิดเคยเลวจะกลับตัวเป็นคนดี พี่น้องเกลียดกันจะรักใคร่ปรองดอง ครอบครัวที่แตกแยก มีโอกาสกลับคืนดี ลูกหลานจะกตัญญู สังคม ประเทศชาติก็ร่มเย็นเป็นสุข ภรรยาท่านก็บอกว่าเราสองคนมีรายได้ไม่มาก ค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนก็ไม่น้อย ใจจริงอยากเก็บเงินซื้อรถสักคันไว้ขับไปทำงาน กลับบ้านต่างจังหวัด ไปเยี่ยมญาติพี่น้อง แต่ถึงอย่างไร โอกาสบุญเช่นนี้ เราก็ไม่ควรพลาด เราตั้งกองทุนสักครึ่งแสนเถอะ น้องจะช่วยพี่หยอดกระปุกให้เดือนละเล็กน้อย อาจจะช้า แต่สัก หนึ่งถึงสอง ปี ก็บรรลุความตั้งใจได้ ส่วนเรื่องรถเราก็ค่อยๆสะสมต่อไปก็ได้ อาวุโสชายพูดว่า ขอบใจน้องมาก ที่เสียสละ เข้าใจพี่ เข้าใจพระอาจารย์ อาวุโสหญิงตอบ ไม่เป็นไร น้องรู้ว่าชีวิตอนิจจัง เรามีความสุขบนโลกก็ไม่เกินร้อยปี สิ่งดีๆเราทำได้ก็ทำเถอะ ทำแล้วสุขใจก็เป็นกุศลแล้ว แม้สังคมปัจจุบันจะเจริญมากมาย มีเทคโนโลยี สิ่งอำนวยความสะดวก แสงสี สิ่งล่อใจมากมาย พร้อมที่จะพัดพาจิตใจคนให้หลงในมายาวัตถุ หลงลาภยศสรรเสริญ แต่ก็ยังมีครอบครัวน้อยๆหลายครอบครัวที่เป็นครอบครัวของพระศรีอา ท้องใหญ่ใจกว้าง เสียสละ มีเมตตา อยู่กันอย่างพอเพียง มีความสุข ไม่โลภหลงไปกับกระแสกิเลส ไม่หลงไปกับความหรูหราแห่งสังคมวัตถุ สองสามีภรรยามีความคิด มุมมองที่แตกต่างจากคนทั่วไป และเขาเชื่อว่ารูปแบบการใช้ชีวิตของเขา เป็นความสุขนิรันดรกว่าอาหารหรูๆ เสื้อผ้าแพงๆ ลาภยศสักการะมากมาย เพราะวันสุดท้ายของชีวิตทุกคนก็เอาไปไม่ได้ ครอบครัวของพวกเขา แม้ดูภายนอกก็แค่พนักงานบริษัท สาวโรงงาน สามีเป็นแค่หัวหน้าช่างไฟ แต่ภายในจิตใจของพวกเขาแล้ว ช่างเป็นคู่บุญมีวาสนาดียิ่งนัก จิตใจงดงามดุจพระโพธิสัตว์ ความสุขส่วนตัว ความสุขในครอบครัวเอาไว้ทีหลัง เอาศีลธรรมความดีมาเป็นอันดับแรก